อาชีพแกะสลักไม้ ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผู้สูงอายุนำมาประกอบอาชีพในวัย 60 ปี ซึ่งอาศัยความชำนาญและประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าในการสร้างรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุ วันนี้กองทุนผู้สูงอายุจะพาไปพบกับคุณลุงอินปัน ผู้สูงอายุวัย 70 ปี ผู้ประสบความสำเร็จในการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ จากกองทุนผู้สูงอายุณจังหวัดเชียงราย งานแกะสลักไม้คือส่วนหนึ่งของชีวิตคุณลุงอินปันวัย 70 ปี หลังจากหมดฤดูการทำนาปลูกข้าว คุณลุงจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับงานแกะสลักไม้ที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆ เช่นนี้ทุกวัน
ผมเป็นกรรมการหมู่บ้าน ผู้หลวงเขาส่งไป อบรมผู้สูงอายุตัวเองแล้วก็อบรมเรื่องภัยพิบัติตัวเองครับ ที่กู้มานี่ครับคือมาละรอบแล้วครับจ่ายไปหมดละแล้วเดี๋ยวนี้เอารอบที่สองเข้ามาเป็นกึ่งละ
กองทุนผู้สูงอายุได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างความสุขร่วมกับคุณลุง
เราจะต้องลงทุนตลอดครับผมซื้อไม้นี่ผมซื้อไว้กำมืนน่ะถ้าอันก็มาถ้าซื้อไว้น้อย มันลามันมาแห้งเนาะมาแห้งก็ทำมาได้ถ้ามันแห้งแล้ว อย่างนี้เขาก็ทำได้ตลอดเป็นปีๆนี่นะ
ไม้ซ้อและกะลามะพร้าว คือวัตถุดิบหลักในการสร้างสรรค์งานแกะสลักที่สามารถทำได้ตั้งแต่ราคา 25 บาท ไปจนถึงราคา 200 กว่าบาท
คือมันเป็นต้นไม้เนื้ออ่อนครับ แต่มัน สามารถเอามาทำอันนี้ได้ ดีกว่าทำไม้ซักไม้ซักนี่มัน จะแตกผ่องเนาะมันจะแตกแต่ตรงนี้มันไม่ดีมันแตกอีกอะ
เสน่ห์ของงานแกะสลักของคุณลุงอินปันก็คือการใส่ใจในผลงาน คุณลุงจะเน้นประโยชน์การใช้สอย ควบคู่ไปกับความสวยงามของงานแกะสลัก
ตอนนี้มากที่สุดจำพวก หมูเทพกระต่ายเทพจ้างเทพ แล้วก็ใส่กะลา แล้วก็ สร้างการ์ตูนตัวเล็กๆตัวพ่อป้อมนะน้อยๆนะ ออเดอร์มาจากเวียดนามนี่นะจ้างการ์ตูนนี่นะ เอาไปหลายผมมีแห้งนักๆนี่ผมจะตัดทีข้างหนึ่งประมาณ200ตัว ทำข้างทำไปเรื่อยๆส่งกำร้อยกำร้อยเลย นี่นะครับ 8,000 บาทเนี่ยบรวมกาไม้นะ นี่เป็นออเดอร์แล้วนะ 8,000 บาทนี่คือผมทำได้2 เดือนครับคนเดียว อู้ถือซื่อเนาะผมนี่มีความสุขครับเท่าแก่แล้วจะไปทำอย่างก็ไม่ได้แล้วครับผมไอ้มานี่ผมก็จะ เอาแบ่งใจสำหรับลูกน้องพ่องจ้างลูกน้องมาช่วยคัด จากเหลือนั่นผมก็จะซื้อไม้หรือซื้ออุปกรณ์จำเป็นที่จะใจกระดาษทรายกาวลาเทกกาว เดี๋ยวติดไม้พ่อง ทุกอย่างอะซื้อทุกอย่างกันนะ ก็ขอบคุณกะเพราะว่า ทุกบาททุกสตางค์ผมก็เอามาใจในที่มีประโยชน์นะครับเนาะ
และนี่ก็คืออีกรอยยิ้มจากผู้สูงอายุจังหวัดเชียงราย ความสำเร็จจากภารกิจสร้างความสุขที่ยั่งยืน จากกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีความตั้งใจมอบให้กับผู้สูงอายุทุกท่านทั่วประเทศไทย กองทุนผู้สูงอายุมีเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อทำทุนประกอบอาชีพแบบบุคคลสูงสุด 30,000 บาท และเงินกู้แบบกลุ่มสูงสุด 100,000 บาท ขอรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02 354 6100 หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆของกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ